เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus จากจุดเริ่มต้นการปฏิรูปสู่เศรษฐกิจที่เติบโตสูง ด้วยกลไกขับเคลื่อนผ่านนโยบายที่ประสานรวมเป็นหนึ่ง ช่วยปลดล็อกศักยภาพนำพาความสำเร็จ ในวันนี้ เวียดนามจึงพร้อมขึ้นเป็นผู้นำในการช่วงชิงเม็ดเงินลงทุนขนาดใหญ่เข้าสู่ประเทศ กองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท กองทุนที่สร้างความโดดเด่นจากตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การลงทุนที่สอดคล้องไปกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของดาวเด่นแห่งเศรษฐกิจอาเซียน สร้างโอกาสรับผลตอบแทนสูงในระยะยาว 3 ปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนประเทศเวียดนาม ทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพ การย้ายฐานการผลิตของต่างชาติ และการสนับสนุนจากรัฐบาล ด้วยโครงสร้างประชากรวัยทำงานของเวียดนามที่ยังอายุน้อย สะท้อนให้เห็นศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว และเวียดนามยังได้เปรียบจากต้นทุนค่าแรงที่อยู่ในระดับต่ำ เวียดนามยังเป็นปลายทางที่ต่างชาติให้ความสนใจเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มทุนจากสิงคโปร์ เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ที่ได้ย้ายฐานการผลิตเข้าสู่ตลาดเวียดนามมากขึ้น ตัวอย่างบริษัทระดับโลกที่มีการย้ายฐานการผลิตมาที่เวียดนาม อาทิ Foxconn และ Luxshare ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน iPhone และ AirPods เวียดนามใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย และเพิ่มทุนสำรองระหว่างประเทศ ส่งผลให้ค่าเงินมีเสถียรภาพ และอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ส่วนภาคการคลังได้ทำการปฏิรูปภาษี ทั้งในส่วนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีส่วนบุคคล และภาษีนิติบุคคล ซึ่งครอบคลุมการลดภาษีในหลายธุรกิจ ช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้กับเอกชน เวียดนามยังได้ทำข้อตกลงการค้าที่สำคัญ เช่น APEC CPTPP RCEP EVFTA เป็นการช่วยขยายฐานการค้าการลงทุนในอนาคต ที่ผ่านมาเวียดนามมีการผ่อนปรนในด้านสิทธิการเป็นเจ้าของบริษัทจดทะเบียนของต่างชาติในบางธุรกิจ อาทิ ธุรกิจค้าขาย เทคโนโลยี อุตสาหกรรมการผลิต และการศึกษา โดยมีการขยายสัดส่วนจากเดิม 49% เพิ่มขึ้นมาเป็น 100% ถือเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนและส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ตลาดหุ้นเวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยเป้าหมายในการพัฒนาตลาดทุน เดินหน้าปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ ยกระดับการเข้าถึงการลงทุนในประเทศ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเวียดนาม ถือว่าเติบโตอยู่ในแถวหน้าของภูมิภาค และมีแนวโน้มว่าหุ้นใหม่จะเดินหน้าเข้าจดทะเบียนในตลาดเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับสภาพคล่องในตลาดหุ้นที่มีทิศทางบวก สะท้อนผ่าน Daily Turnover ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก สัดส่วนการลงทุนในกองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท ลงทุนในหุ้นและ ETF ที่อ้างอิงตามดัชนีตลาดหุ้นหลักของประเทศเวียดนาม ลงทุนในกองทุนหุ้นเวียดนาม JP Morgan เวียดนาม Opportunity Fund ซึ่งบริหารโดยบริษัทจัดการกองทุนระดับแนวหน้าของโลก ตัวอย่างหุ้นต่างประเทศที่กองทุนคาดว่าจะลงทุน กองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท ตอกย้ำความเป็นเลิศด้านกลยุทธ์ด้วย Investment Scorecard ซึ่งเป็นการวิเคราะห์และประเมินคุณภาพบริษัทในเชิงลึก และเอาใจใส่ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การประเมินภาพรวมและความน่าสนใจของอุตสาหกรรม การวิเคราะห์ธุรกิจในเชิงลึก การประเมินมูลค่าที่เหมาะสม โมเมนตัมของราคาหุ้น จนถึงความต่อเนื่องในการเติบโตของธุรกิจ เรื่องคุณภาพและความยั่งยืนของผลกำไร กองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท โอกาสรับผลตอบแทนสูงในระยะยาวจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และโอกาสเติบโตของตลาดหุ้นประเทศเวียดนาม คว้าโอกาสลงทุน เพิ่มทางเลือกในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว จากทีมผู้จัดการกองทุนที่เชี่ยวชาญตลาดเวียดนามโดยเฉพาะ ผสานกระบวนการลงทุนที่เป็นระบบ สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน กองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท ASP-VIET การลงทุนในดาวเด่นแห่งอาเซียน การลงทุนในเป้าหมายปลายทางของเม็ดเงินทั่วโลก การลงทุนในหุ้นเวียดนาม โอกาสลงทุนผลตอบแทนสูง พร้อมตอบโจทย์สำหรับการออมเงินระยะยาวไว้ใช้จ่ายยามเกษียณ และรับสิทธิประหยัดภาษีกับกองทุนเปิด Asset Plus เวียดนาม โกรท เพื่อการเลี้ยงชีพ ASP-VIET RMF คำเตือนผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีในคู่มือการลงทุน SSF และ RMF ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต กองทุนไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้